สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาพบกับเรา Valentine อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาพูดถึงแบรนด์จิวเวลรี่ของเรานะคะที่กำลังจะ launch ในวันที่ 9 นี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกทำจิวเวลรี่ชื่อแบรนด์มาจากอะไร Material คืออะไร ความโดดเด่นของแบรนด์คืออะไร branding ทำไมถึงเป็นสีสัน แล้วก็ drop แรกมีอะไรบ้างนะคะ จะพรีวิวให้ดูในคลิปนี้เลยค่ะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะว่าทำไมเราถึงตัดสินใจทำแบรนด์จิวเวลรี่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบ Gold Jewelry มากๆ Gold Jewelry เนี่ยก็คือเหมือนเป็นอีกหนึ่งอวัยวะของเราไปแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่แต่งตัวไม่ว่าจะลุคไหนๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใส่ Jewelry จะรู้สึกว่ามันไม่ complete ลุคนั้นมันไม่ complete ถ้าไม่มี Jewelry ทุกคน get ปะคือด้วยความที่ชอบ Jewelry มากนะคะ ก็ได้ลองหลากหลายแบรนด์มากๆ แต่ว่าปัญหาที่เจอหลักๆเลยเนี่ยคือหลายๆแบรนด์ซื้อมาใส่แล้วดำเร็ว ลอกเร็ว สีเปลี่ยนไวนะคะ หรือไม่ก็แบบว่าทำให้ผิวเราแบบเป็นเขียวๆ พอเราตัดสินใจว่าเออโอเค จะทำจิวเวลรี่นะ อย่างแรกเลยที่แบบเข้ามาในหัวเราก็คือมี material อะไรบ้าง ไม่ลอกไม่ดำง่าย ใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่ใส่จิวเวลรี่แล้วลืม ก็คือใส่ติดคอใส่แบบใส่นอนอะใส่ไม่เคยถอด get ปะเราก็อยากได้อะไรที่ใส่ได้ทุกวันทุกเวลา 24/7 จริงๆ ขั้นตอนในการเฟ้นหาวัสดุเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าวัสดุของจิวเวลรี่เนี่ยมันมีหลายแบบมาก จนกระทั่งเราไปเจอวัสดุนี้ที่ชื่อว่า stainless steel ต้องขอบคุณคุณแฟนด้วย เพราะว่าคุณแฟนเนี่ยก็ช่วยทำ research แล้วนางก็บอกว่า เฮ้ย stainless steel น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็น material ที่ค่อนข้างเหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วแฟนเราก็ไปเจออีกว่ามันมีเทคนิคการชุบที่หนาพิเศษกว่าการชุบแบบ gold plating ทั่วไปถึง 10 เท่า เราก็เลยแบบโอเค งั้นเราลองสั่งผลิตมาลองใช้ดู ก็ ลองเองก่อนเป็นปีอะค่ะทุกคน คือเราอะคิดทำจิวเวลรี่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ คือนานมากมันก็ปีกว่าแล้วนะคะ ใช้เวลายาวนานมากจริงๆ เพราะว่าเราต้องทำการทดลองใส่จริงด้วยว่ามันจะไม่ลอกไม่ดำ มันสามารถใส่ได้ทุกสถานการณ์ทุกวันจริง ๆนะคะ โอเค พอลองกับตัวเองแล้วแบบเฮ้ยหลายเดือนแล้วนะ เฮ้ยมัน work ว่ะ มันไม่ดำ สีมันยังเหมือนเดิม มันยังแบบ shiny เหมือนเดิม แล้วก็เราฉีดน้ำหอมใส่ oil ทาโลชั่น ฉีดแอลกอฮอล์ก็ยังรอด โดนความชื้น โดนความร้อน โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังรอดอยู่นะคะ ทีนี้เราก็เลยเริ่มส่งให้เพื่อนลอง ทางเพื่อนที่ชอบใส่จิวเวลรี่ เพื่อนที่มีผิวแพ้ง่าย เช่นพี่ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย นางแพ้หลายอย่างมากนะคะ คือนางจะมีปัญหาแบบหูแดงคันหูแสบอะไรอย่างเงี้ย นางก็คือแพ้หลายแบรนด์จริงๆ สรุปก็คือนางใส่มาหลายเดือนไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วนางก็ชอบมากๆ เราก็แบบเฮ้ยมันเริ่ม work แล้วว่ะ คือทุกๆ คนที่ได้ลองใส่ VALICHAIN ประทับใจหมดเลย มันก็มาถึงจุดที่แบบโอเค เราพร้อมแหละ เราตัดสินใจเอา material นี้แหละ เรารู้สึกว่ามัน the best แล้วนะคะ ชื่อแบรนด์นะคะ Vali จริงๆ พูดไปในบล็อกแล้วพูดอีกรอบนะคะ VALICHAIN เนี่ย Vali ก็คือมาจากชื่อเราเลยนะคะ ส่วน chain เนี่ยก็คือมาจากพวก chain necklace ต่างๆ นั่นเองนะความที่เราอยากให้แบรนด์เรามี chain essentials นะคะ ให้เพื่อนๆ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคำว่า chain เนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าในอนาคตอาจจะมีหลายๆ chain มีหลายๆ แบบนะคะ VALICHAIN อาจจะขายสินค้าอย่างอื่นด้วยนะคะ เป็นที่มาของชื่อนี้นั่นเอง มาพูดถึงแพ็กเกจกันต่อดีกว่า เราลงรูปไปแล้วเปิดตัวแบรนด์ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ถ้าเข้าไปดูแล้วก็จะเห็นเลยว่า branding เนี่ยค่อนข้างสีสัน colorful เลยขอเล่าเลยแล้วกันนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้ branding jewelry ที่มันแบบ colorful แบบนี้ คือเอาตรงเลยนะ คือเราอยากฉีกกฎเดิมๆ ที่หลายๆ คนจะต้องมอง jewelry brand ว่ามันจะต้องเรียบ มันจะต้องเป็นสีทอง สี nude neutral น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ เราอยากได้อะไรที่แบบโอ้แบบ outstanding อ่ะ มันต้อง stand out มองไปแล้วแบบเฮ้ยมันดูมีความสนุก แต่ว่าด้วยความทองสีของจิวเวลรี่เนี่ย มันก็ยังทำให้แบรนด์ branding ยังดูแพงอยู่ ก็ต้องขอบคุณทีม branding มาก ๆ คือทำได้ดีมากนะคะ ออกมาเป็น branding VALICHAIN ที่ชัดเจนมาก สีของแบรนด์เลยเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเขียวเหลืองนีออนซึ่งเป็นสีที่ทำ artwork ง่ายมาก งงเหมือนกันนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะยาก แต่ว่าง่ายกว่าที่คิด คือเป็นโทนสีที่ไปได้กับแทบจะทุกคอนเทนต์เลยนะสำหรับแพ็กเกจนะคะ ก็โชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าเพื่อนๆซื้อ VALICHAIN ไปเพื่อนๆจะได้อะไรบ้าง กล่องเนี่ยเราก็ดีไซน์ใหม่หมดนะคะ ให้มีความเป็นเราเป็น VALICHAIN มากที่สุด ตั้งแต่กล่องเลยก็อยากจะฉีกกฎกล่องจิวเวลรี่แบบเดิมๆนะคะ ออกมาเป็นแบบเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็มีทั้ง care card แล้วก็มีผ้าเช็ดจิวเวลรี่ให้เพื่อนๆไปด้วยนะคะ ถุงจิวเวลรี่เนี่ยเป็นสีชมพู shocking pink น่ารักมากนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ packaging ของเรานะคะ ตั้งใจทำมากๆเลย ก็มาถึงดีไซน์ของ drop แรกนะคะ เราคิดไว้ในใจแล้วว่า drop แรกเนี่ย เราอยากออกอะไรที่เป็น basics นะคะ เป็น essentials คือออกมาแล้วทุกคนเห็นแล้วเลยว่า เฮ้ย แบบนี้เนี่ยก็สามารถนำไป mix กับชุดอะไรก็ได้ แบบไหนๆก็ใส่ได้หมด คุณจะแบบว่าใส่เชิ้ตใส่เสื้อยืดเสื้อกล้ามใส่เดรสอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถเอา VALICHAIN แทบจะทุกแบบเลยนะคะ ไปใส่ mix ในลุคของคุณแล้วมันก็ complete โดยที่ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมาย ขอขึ้น drop แรกให้เพื่อนๆดูเลยนะคะสำหรับตัวสร้อยเนี่ย เรา pick มาทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน ก็ขอพูดเจาะลึกไปทีละตัวเลยนะคะ โอเค เรามาเจาะลึกไปทีละแบบเลยนะคะสำหรับแบบแรกที่เราขอให้เป็น signature ของแบรนด์เราเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือ Vinita Mill Chain Necklace คือเป็นไซส์ basic นะคะ ไซส์ประมาณ 3.4 mm นะคะ คือแบบเนี้ยเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าแค่ใส่แค่แบบเดียวก็คือคุณสวยเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ใส่แล้วลุคคุณก็คือ complete อันนี้คือ essentials ที่คุณต้องมีจริงๆ แบบต่อมาเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะได้ลุคที่มีความ make a statement ดู bold ดูชิคมากขึ้นไปอีกนะคะ เราขอแนะนำอย่างแรกเลย อันนี้คือ Vedette Blade Chain Necklace ก็จะลักษณะคล้ายๆกับตัว Venita Mule Chain เลย เพียงแต่ว่าเขามีไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ก็ลักษณะของสร้อยตัวนี้เนี่ยเขาจะแนบไปกับผิวทำให้ดูเซ็กซี่มากสร้อยตัวนี้เนี่ยก็คือใส่ได้กับทุกชุดเหมือนกับเจ้าตัว Venita เลยนะคะ Vedette นางจะออกดู hip hip ขึ้นมาหน่อยนะคะ หรือว่าจะเอาไป mix ให้ลุคของคุณดูเซ็กซี่ขึ้นก็ทำได้เช่นกัน เราชอบเอาไปใส่กับเสื้อยืด หรือไม่ก็ blazer แบบนี้นะคะ ใส่ Vedette แค่เส้นเดียวก็เอาอยู่ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างคล้าย Vedette มากแต่ว่าเขาก็ไม่คล้ายนะคะ อันนี้คือ Voncille Flat Snake Chain เทียบให้ดูนะคะสำหรับ Vedette เนี่ยเขาจะมีความแบนเรียบมากกว่า แต่สำหรับ Voncille เนี่ยเขาจะมีความกลมขึ้นมานิดหนึ่งมีความโค้งขึ้นมาหน่อย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีความ hip มากกว่านะคะ แต่อันเนี้ยดูเซ็กซี่มากกว่าเนี้ยคือเป็นเส้นที่ไปเดท date night อะไรเงี้ยควรจะมีนะคะ ลูกสาว Voncille เนี่ยนางมาพร้อมกับน้องสาวคนเล็กนะคะพี่ใหญ่น้องเล็กนะคะ น้องเล็กเนี่ยไซส์ 1.5 mm นะคะ ส่วนพี่ใหญ่เนี่ยไซส์ 5 mm 1.5 เนี่ยก็คือเป็นไซส์เล็กเลย อันนี้สำหรับคนที่ชอบความมินิมอลสร้อยเส้นเนี่ยใส่เดี่ยวๆก็อยู่นะคะ หรือว่านำไป layer คู่กันก็สวยเช่นกัน อันนี้เหมาะมากๆกับคนที่แบบอุ๊ยหนูไม่อยากได้อะไรใหญ่ๆนะคะ หนูชอบแบบเล็กๆ แต่ก็ยังดูแบบยั่วๆเซ็กซี่เพราะว่าด้วยความเป็น snake chain มันจะแบบเลื้อยๆลายๆไปกับผิว ก็ขอแนะนำตัวนี้เลย ซึ่งเส้นนี้เนี่ยใส่กับเสื้อยืดก็สวยเอาจริงๆทุกเส้นอะใส่กับอะไรก็สวย คือไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แต่คืออยากโชว์ความแตกต่างให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ คือด้วยความที่ทุกๆแบบมันไปได้กับทุกชุดอะเอาจริงๆทุกวันนี้ดิฉันก็เลือกยากนะคะ เวลาแต่งตัวเนี้ยคือใช้เวลานานสุดในการเลือกสร้อยนะคะ ด้วยความที่แบบที่มีมันไปได้กับทุกชุดมันสวยหมดเลย ต่อไปนะคะคือ Verge Twist Gliding Chain คือเป็นสไตล์โซ่นั่นเอง แบบนี้เนี่ยก็คือ hip ที่สุดแล้ว จริงๆแล้วโซ่เนี่ยใน drop ต่อไปจะมีหลายแบบมากนะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มจากแบบ basic ก่อนเลยก็คือไซส์แบบเล็กๆ พอดีพอดีแบบนี้สร้อยเส้นเนี่ยจะยาวที่สุดเลย รุ่นอื่นๆเนี่ยจะยาวประมาณ 45 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะยาว 50 ความยาวที่ 50 เนี่ย เวลาที่ใส่เข้าไปที่เสื้อแล้วอะสร้อยเส้นเนี่ยมันจะไม่หุบเข้าไปในเสื้อนะคะ เวลาที่เราใส่เสื้อยืดนะคะ คือบางทีเราซื้อสร้อยมาแล้วเราเอามาใส่กับเสื้อยืดแล้วมันหุบเข้าไปในเสื้อมันก็ไม่เก๋ get ปะเราก็เลยเลือกสร้อยเส้นนี้ยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่า Verge เนี่ยเรารู้สึกว่าใส่กับเสื้อยืดน่าจะเก๋มากๆ พูดถึงคอลเลกชันโซ่นะคะ เราก็มีทั้งแหวนต่างหู ear cuff มาเป็นคอลเลกชันเดียวกันด้วย ชื่อว่าน้อง VV นะคะ น้องกลุ่มนี้เนี่ยน่ารักมาก ขอเริ่มจากตัวต่างหูเลยนะคะ ต่างหูนางก็จะเป็น hoop earring แบบนี้นะคะ ไซส์เนี้ยพอดีนะคะ ใส่ง่ายใส่ติดหูได้เลยนี่เราชอบมาก ต่างหูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็น Vivi Tail Chain Earring อันเนี้ยเราดีไซน์ออกมานะคะ ให้เขามีความ cute น่ารักน่ารัก แต่ก็ยังดูมีอะไรดูมีกิมมิคแบบเป็นโซ่ห้อยแบบนี้นะคะแล้วก็มี ear cuff ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นโซ่เหมือนกันที่เราใส่อยู่ตรงนี้ ก็คือออกแบบมาให้พอดีนะคะ ใส่แล้วก็คือเราจะไม่เจ็บหูนะคะ ear cuff เนี่ยก็คือเหมาะกับคนที่ไม่เจาะหูด้วยนะคะ ก็คือสามารถสวมใส่เข้าไปได้เลยตรงบริเวณใบหูแบบนี้ ในกลุ่มวิวีเนี่ยอย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัวแหวนใส่เดี่ยวๆก็เก๋หรือคุณจะใส่อีกคู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันเพิ่มความชิคๆนะคะ ในส่วนของต่างหูเนี่ยเราก็มีเซต basic อีกเซตหนึ่งนะคะ เรียกว่าน้องๆกลุ่มวอนนี่นะคะ เป็น Huggy Earring แบบ basic เลยนะคะ จะมีด้วยกัน 3 ไซส์ก็คือไซส์ 10 mm 14 mm 18 mm จริงๆ อันนี้เลือกมาหลายไซส์เพราะว่าอยากทำให้ตอบโจทย์กับคนที่มีรูหูหลายรูด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไป layer ได้เลย อย่างเราเนี่ยมีหูเดียวนะคะ ก็จะชอบใส่ 18 mm ไซส์นี้เลย น่ารักนะคะ ไซส์กำลังพอดีนะคะวอนนี่เนี่ยเขามีความมินิมอลสูงมากนะคะ ถ้าอยากได้อะไรที่ติดหูไปเลยนะคะ 10 หรือ 14 เนี่ยก็โอเค มาต่อกันที่แหวนกันบ้างนะคะ แหวนเนี่ยนอกจากมีน้องวีวีคนนี้แล้ว เรายังมีคุณน้องสองคนนี้ที่ make a statement ได้ดีมากๆ คนแรกเนี่ยคือวิดาเลีย Sleek Chubby Chain นะคะ ตั้งชื่อเองเลยเพราะรู้สึกว่านาง sleek และนางก็มีความอ้วนๆ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นน้องวาซิเลียครูซอง ring เพราะอะไรคะ น้องหน้าตาเหมือนครูซองนะคะ น้องมีความเก๋มากสำหรับแหวน 2 รุ่นนี้เนี่ยเราออกมา 2 ไซส์ก็คือไซส์ 6 กับไซส์ 7 ความเก๋ของเขาเนี่ยก็คือใส่กับอะไรก็ได้หมดไปได้หมด คุณไม่ใส่เลยทั้งล่างคุณใส่แค่แหวนอย่างเดียวคุณก็ยังดูดี มันทำให้ลุคของคุณดูมีอะไรมากจริง ๆ ดูชิคดูเก๋ขึ้นนะคะ หรือว่าคุณจะใส่หลาย ๆ วงซ้อนกันแบบเราก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมหรือว่า mix เข้าคู่กันก็ได้ค่ะวาซิเลียกับวิดาเลียคู่กันแบบนี้นะคะ เก๋มาก ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆกับ drop แรกลาลันตานะคะ บอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันปังทั้งนั้นนะคะ สามารถตำกันได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ใส่กับอะไรก็สวยคือทุกชิ้นเลือกมาแล้วว่ามันเข้าไปหมดนะคะ มัน complete look ของคุณได้จริง ๆ ใส่ได้นาน ๆ ใส่ได้บ่อย ๆ จะใส่นอนไปเลยก็ได้ ดิฉันทำบ่อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะใส่ได้ทุกวันเราก็ยังอยากให้เพื่อนๆใช้ผ้าเช็ดจิวเวลรี่นะคะ เช็ดถูนางบ้างทำความสะอาดนางบ้าง เพื่อที่จะทำให้จิวเวลรี่ของคุณเนี่ยมีความ shining ตลอดเวลา ซึ่งในส่วนของผ้าเช็ดจิวเวลรี่เนี่ยเราก็มีมาให้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนกับที่มาของแบรนด์ drop แรกของเรานะคะ ก็ฝากแบรนด์นี้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ใครมี feedback อะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เสมออยู่แล้ว ประมาณนี้เลยนะคะ กับ part หน้าเนี่ยเราอาจจะมาแชร์เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ อาจจะแชร์ในเรื่องของแบบการทำธุรกิจเวอร์ชันที่แบบ insight มากกว่านี้อีกนะคะเอาจริงคือมือใหม่มากดิฉันไม่เคยทำแบบ คือไม่ใช่ business woman อะ get ปะก็อยากจะแชร์ story ตรงนี้บอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ bye.